เกิดอะไรขึ้นกับยูกิเพ็ญผกาพี่น้อง ออกมาโพสต์ยาวแบบนี้ FC แฟนคลับแห่แสดงความรู้สึก แห่แสดงความคิดเห็นจำนวนมากพี่น้องนะคะสำหรับทางด้านยูกิเพ็ญผกาเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์ว่าจังใดนะคะเป็นอย่าง FC แฟนคลับหลายคนคือได้มีการเข้ามาแสดงความรู้สึก เข้ามากดไลค์กดแชร์กันจำนวนมากพี่น้อง เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่า รู้สึกซึมเศร้านะคะ หนูในนามยูกิไหทองคำที่ไม่เคยออกมาพูดตอบโต้ แต่วันนี้ขออนุญาตพูดนะคะ และนี่คือส่วนอันน้อยนิดที่หนูโดนด้อยค่า บูลลี่มาตลอด 2 ปีที่มาอยู่บ้านไหทองคำจนคำพูดพวกนี้มันทำให้หนูกลายเป็นโรคซึมเศร้า บวกแพนิค พวกคุณจะรู้ไหมว่าคำพูดด้อยค่าบูลลี่คนอื่น ให้รู้สึกไม่มั่นใจ รู้สึกเสียใจ คนที่เขาได้รับสิ่งเหล่านั้น เขาจะรู้สึกอย่างไร ลองมองย้อนว่าคุณเป็นหนูที่พยายามเดินบนเส้นทางสายนี้ ด้วยความรัก หนูที่พยายามเดินบนเส้นทางสายนี้ ด้วยความรักมาตั้งแต่6 ขวบ จนถึงตอนนี้ หนูจริงจังตั้งใจพยายามคาดหวังกับมันมาตลอด เพราะมันคืออาชีพและชีวิตจิตใจของหนู แล้ววันหนึ่งในขณะที่กำลังต่อสู้กับงานอย่างเหน็ดเหนื่อย มาเจอคำพูดที่พวกคุณพิมพ์ด้อยค่าหนู มาแบบนี้ ถ้าเป็นพวกคุณจะรู้สึกแย่ขนาดไหนนะคะ หนูเจอมาเยอะค่ะ เจ็บมาเยอะด้วย อยากบอกให้รู้เลยนะคะ ว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้ พวกคุณได้เอาชนะหนูได้แล้วค่ะ เพราะว่าหนู จะผ่านวันเหล่านั้นมาได้ หนูผ่านทั้งการทำร้ายตัวเอง กินข้าวไม่ได้ นอนไม่หลับใจสั่น กลัว จนไม่กล้าออกไปไหน และถึงขั้นจะหยุดชีวิต ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องตามจิกกันขนาดนี้ หนูไม่เคยไปทำร้ายใคร ไม่เคยทำอะไรให้ใครเดือดร้อนด้วยซ้ำ หนูแค่ทำมาหากิน เลี้ยงชีพของตนเอง พ่อแม่พี่สาวและตาที่กำลังป่วยในตอนนี้ ก็เท่านั้น หนูเป็นเสาหลักของบ้านหาเงินเพื่อใช้จ่ายหลายอย่าง แต่กลับโดนแบบนี้ตลอด หนูผิดหรอคะ ที่หนูไม่สวย ไม่เก่ง เสียงไม่ดี ไม่โดดเด่น ไม่ดังเหมือนใครๆ หนูผิดหรอคะ ที่หนูหาเงินช่วยครอบครัว หนูผิดหรอคะ ที่หนูทำในสิ่งที่รัก ทำไมต้องคอยบอกว่า หนูควรเลิกทำมันไปเลย หนูควรเลิกร้องเพลง ทำไมหนูต้องเลิก ทั้งที่หนูทำมันมาตั้งแต่3 ขวบ ซึ่งพวกคุณไม่มาดูตอนที่หนูพยายาม อดทน ฝ่าฟัน สู้กับมันมาเลย ด้วยซ้ำแต่พวกคุณกลับตัดสินในสิ่งที่เห็นแค่ไม่ถึง 10 นาที คือหนูดีไม่พอ เหนื่อยค่ะ ท้อ เหนื่อยที่ต้องพยายามยิ้ม เวลาออกไปหน้าเวทีทุกครั้งจำไว้เลยว่าคำพูดของพวกคุณทำให้หนูไม่มีความสุขในสิ่งที่หนูเคยรักและอยากทำมัน พวกคุณทำให้หนูต้องคอยระแวง คิดมาก นอนไม่หลับและต้องกินยาต้านเศร้า ยานอนหลับมาตลอด1 ปีครึ่ง สุดท้ายนี้อยากบอกว่าพวกคุณชนะหนูแล้วนะคะ ถ้าหยุดได้ก็หยุดการด้อยค่าคนอื่น เพราะไม่ว่าใครก็ไม่ชอบและรู้สึกแย่ในการดูถูกด้อยค่าเสมอพนนะพี่น้องถือว่าเป็นโพสต์ยาวระบายนั่นแหละพี่น้องเป็นการระบายนะคะว่าในตอนนี้พ้อกับคนที่มาบูลลี่พ้อกับคนที่มาด้อยค่าตลอดระยะ 2 ปี หลังจากที่ได้มาอยู่ในค่ายไหทองคำนี่แหละพี่น้องเป็นจังใดหลังจากที่ถืกด้อยค่าถืกบูลลี่มาพี่น้อง จนกลายเป็นโรคซึมเศร้า จนกลายเป็นแพนิคพะนะพี่น้องเป็นจังใดนะคะสำหรับทางด้านยูกิเพ็ญผกาเพิ่นก็ได้มีการไปแคปเอาคอมเมนต์พี่น้อง ไปแคปเอาคอมเมนต์ที่ด้อยค่าเพิ่นนะคะ นี่พี่น้องมาเบิ่งกันค่ะว่าสำหรับคนที่เข้ามาด้อยค่าสำหรับยูกิเพ็ญผกา เพิ่นเข้ามาว่าให้จังใดแน่นี่ลำไยเล่นได้ดี น่ารักเขาก็ดันทุกคน แต่คนอื่นเล่นไม่ถึงพะนะพี่น้อง ก็ลำไยเขาเก่งเล่นดีสนุก คนก็ชอบเล่นมันทำแบบธรรมชาติโดยไม่ต้องพยายาม เอกลักษณ์และตัวตนจริงๆพะนะพี่น้องนะคะนี่ ถ้ายูกิกลับไปเล่นหมอลำน่ะ ดังกว่านี้ มันเป็นแนวถนัดของยูกิเสียดายแทน แนวนี้ไม่ปังเท่าไหร่พะนะพี่น้องนะคะ พูดตามตรงนะคะ ถ้าน้องยูกิอยู่กับหมอลำตั้งแต่แรกน้องจะดังมากเลยค่ะพะนะพี่น้องนะคะลำไยน้องเสียงเป็นเอกลักษณ์หุ่นดี เวลาแสดงออกเป็นธรรมชาติมาก ตามสไตล์คนดื้อๆเลยออกมาดูดี ไม่กดดันตัวเอง คนดูก็เพลินตามไปตามๆกัน ซึ่งคนอื่นที่เลียนแบบทำออกมา ดูไม่น่ารัก เพราะกดดันตัวเองถึงไม่ดังพะนะพี่น้องนะคะกะมีอีกหลากหลายคอมเมนต์พี่น้องที่ได้เข้ามาว่าให้นะคะในช่วงที่บูลลี่ ในเชิงที่เอาน้องนี่ไปเปรียบเทียบกับศิลปินคนอื่น พี่น้องนะคะ นี่โดนไปหลายพี่น้องนะคะนี่ ยิ่งมีข่าวน้องไฟต่ำไปคบนักดนตรี ยิ่งอับแสงพะนะพี่น้องก็บ่รู้ว่า เพิ่นไปเอาข่าวมาแต่ไสเนาะพี่น้องเนาะสำหรับทางด้านน้องยูกินะคะ ในตอนนี้ถือว่าเป็นศิลปินที่กำลังมาแรงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วกะว่ากันว่านะคะ ศิลปินอย่างทางด้านน้องยูกินี่พี่น้อง เป็นเด็กน้อยที่กตัญญูนะคะ ถึงแม้ว่าจะอายุยังน้อย แต่ว่าบ่ว่าสิในเรื่องของความสามารถนะคะของน้องเอง หลายคนก็มองว่าอนาคตของน้องนี่ไกลอย่างแน่นอนนะคะ และก็หลังจากที่น้องได้ตัดสินใจมาอยู่กับค่ายไหทองคำพี่น้อง น้องก็โดนบูลลี่ โดนเปรียบเทียบสารพัดอย่างนะคะ เอิ้นว่าเป็นคอมเมนต์ที่เชิงแบบด่า เชิงแบบบูลลี่ เปรียบเทียบเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่ล่ะพี่น้อง หลังจากที่ทางด้านน้องยูกิได้เห็นคอมเมนต์ที่เขามาบูลลี่ ที่เขามาว่าให้คักขนาดนี้นะคะ น้องกะว่าถึงกับเป็นโรคซึมเศร้า ถึงกับเป็นแพนิคพะนะพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับเด็กน้อยที่อายุช่วงนี้ละ 16-17 ปีนะคะ แล้วต้องมาเป็นโรคซึมเศร้า แสดงว่าน้องต้องแบกรับกับเรื่องราวหลากหลายเรื่องเนาะพี่น้องเนาะ อายุส่ำนี้แต่ว่าเป็นโรคซึมเศร้านี่พี่น้องนะคะ ก็แสดงว่าน้องต้องนี่ละนะคะ พ้อกับเรื่องที่เฮ็ดให้น้องหนักใจนะคะ มาหลายเรื่องอยู่ละไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ส่งกำลังใจให้สำหรับทางด้านน้องยูกิเพ็ญผกานะคะ สำหรับคนที่เขามาด่า เขามาบูลลี่ให้นะคะ หลายคนก็พากันว่านะคะ ทุกคนนะคะ ทุกคนนี่ต้องโดนอยู่แล้วพี่น้อง ต้องโดนคนมาบูลลี่ ต้องโดนคนมาว่าให้ ทุกคนนั่นละนะคะ โดยเฉพาะศิลปิน หมอลำ ดารงดารา หรือว่าสิเป็นผู้ใดก็ตามพี่น้องที่ได้ออกสื่อนะคะ โดนทุกคนนั่นล่ะพี่น้องนะคะ อยู่ที่ว่าเฮาเลือกที่สิไปอ่านนะคะ หรือว่าเฮาเลือกที่สิปล่อยผ่านเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เพราะว่านี่ละต้องโดนทุกคนอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อย่างทางด้านน้องยูกินะคะ พอได้พ้อกับคอมเมนต์ในเชิงบูลลี่ให้หลายต่อหลายเทื่อพี่น้อง น้องก็ถึงกับนี่ละ อ่านไปอ่านมาก็ถึงกับกลายเป็นโรคซึมเศร้าเนาะพี่น้องเนาะนะคะ หลายคนก็มองว่านี่ละ คันหาปล่อยผ่านนะคะ เชื่อว่านะคะ น้องสิผ่านมันไปได้อยู่แล้วนะคะ เชื่อว่าน้องเก่งและอดทนเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะพี่น้องนะคะ เป็นศิลปินอีกคนหนึ่งพี่น้องที่ทั้งสวยทั้งเก่งนะคะ ก็ขอชื่นชมในตรงจุดๆนี้นะคะ อย่าสะไปสนใจคนที่เขามาบูลลี่ อย่าสะไปสนใจคนที่มาว่าให้เนาะพี่น้องเนาะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็เชื่อว่าคันหาน้องอดทน อนาคตข้างหน้าน้องสิไปได้ไกลอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะ จบไปส่ำนี้สะก่อนเนาะค่ะ ว่าเข้ามาสวัสดีค่ะ